เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม DEWMEW ครับผมเอาละฮะต่อจากอ่าคลิปที่แล้วนะครับที่ผม เอ่อ บรรยายสรรพคุณความดีของ Unforce X ไปแล้วหรือ Unforce ไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ เราจะมาพูดคุยกันถึงกิลมอนกันบ้างครับผมก็ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่มัน แค่มันใช้งานคล้ายๆกันเฉยๆ อ่ะนะครับสำหรับกิลมอนนะครับก็ จะมีร่าง X ที่เยอะ กว่า Unforce พอสมควรเลย อ่านี่ ทั้งหมดสี่ร่างนะครับผมส่วน Unforce ขอขออภัยนะผมไม่ได้มี Unforce X หรือ Magna X ก็ สำหรับตัวนี้ก็จะมีแค่สองร่างเลยจะมีเป็น Magna X กับ Unforce X ก็จะมันมีแค่สองร่างครับส่วนฝั่งของกิลมอนนั้นจะต้องปลดตั้งแต่เอ้ยจะต้องปลดตั้งแต่ร่างของกิลมอน เอ่อ อ่าอะไรก็ช่างเนี่ยปลดไปจนถึงดุกมอน X นะครับผมซึ่งเอ่อมันก็ดีในคนละแบบอะด้วยความที่ Unforce เป็นวัคซีนอันนี้เป็นไวรัสหรือถ้าใครได้ทั้งใครได้ทั้งสองไปก็ดีนะจะได้มีวัคซีนกับไวรัสใช้ทีเดียวเลย ก็ถือว่าเป็นธาตุ เอ่อเป็นธาตุประจำมั้งธาตุประจำที่ทุกคนต้องมีอ่ะ สองธาตุนี้เป็นไวรัสกับวัคซีนเนี่ยทุกคนต้องมี มันก็เลยแบบไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เอาละเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดถึงกิลมอนเดี๋ยวผมขอเรา ขอทำการพูดถึงอันฟอร์สอีกนิดนึงนะ อันฟอร์สเนี่ย ในแง่ของพลังโจมตีหรือร่างอะไรธรรมดาเนี่ยอาจจะน้อยกว่า ดุกดุกมอนก็ได้นะครับอาจจะน้อยกว่าดุกมอนเลยแหละ แต่ เอ่อเรื่องแบบ การใช้อะไรอย่างเงี้ย การใช้อะไรอย่างเงี้ยมันส่วนมากเราก็เอาไว้ตีการ์ดอยู่แล้วอ่ะมันเป็นตัวที่แบบทำอะไรได้เยอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
มันเอาไว้ตีการ์ดกันทั้งคู่อยู่แล้วนะส่วนส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมแล้วก็เพื่อนๆในกิลด์ด้วยเขานะ เขาก็บอกแล้วว่ามันเอาไว้ตีการ์ดซึ่งผมก็มันเอาไว้ตีการ์ดจริงๆนั่นแหละ อ่ะ ร่างที่จะเอาไว้ตีการ์ดเลยก็คือแมกนามอนครับสำหรับอันฟอร์สนะ สำหรับวีดามอนก็คือแมกนามอน เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูเดี๋ยว ขอรีไปตอนเปิด การ์ดสัก สิบตัวไปสักสิบใบก่อนนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็เปิดครบสิบใบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทำการลากก่อน ลากเท่าที่ลากได้โอเคประมาณนี้ เท่าที่ลากได้อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า มันแตกต่างกันยังไง อันนี้ไม่ใช่ร่าง X นะ มันไม่ใช่ร่าง X นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับ บอกไว้ก่อนนะนี่ไม่ใช่ร่างนี่มันแค่ร่างธรรมดานะแค่ร่าง armor แค่ร่าง armor ก็ใช้งานได้แล้ว เทียบกับ ยุคมอนแล้วที่ต้องแปลงเป็นร่าง X ก็นะ การใช้งานมันง่ายกว่ามันสะดวกกว่า เอาละแต่ว่าเราจะไม่พยายามพูดข้อเสียเขาเราจะพยายามพูดข้อดีของเขา แล้วก็การ์ดนี้มันเป็นการ์ด monster ระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่การ์ดหนึ่งนะการ์ด monster ระดับหนึ่งเลเวลหนึ่ง ได้ไก่เยอะก็ถือว่าดี เก็บลูกเดียวเก็บลูกเดียว ก็ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ไปขออภัย ประมาณนี้ครับสำหรับ แมกนานะ นี่ยังไม่ใช่แมกนา X นะ นี่แค่แมกนาธรรมดาแล้วเนี่ย มันใช้งานได้แล้วมันใช้งานได้ง่ายมากหาก็ไม่ได้หายาก ตีการ์ดหนึ่งการ์ดหนึ่งการ์ดสองก็ได้ละ ตีการ์ดหนึ่งการ์ดสองก็ได้มาแล้ว สำหรับแมกนามอน เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูต่อไปก็ถึงตาของน้องกิลมอนของเราแล้วซึ่ง กิลมอนนั้นผมจะต้องทำการแปลงร่าง X เท่านั้นนะครับ จำไม่ผิดต้องมันต้องแปลงทีละร่างปะจำไม่ได้อะไม่ได้แปลงน้องนาน เห็นไหม น้องเขาต้องแปลงน้องเขามีร่างที่เยอะกว่า แต่ใช้งานได้แค่ไม่กี่ร่าง อ่ะ เอาล่ะครับผม เอ่อ หายแล้วว่า เป็นตัวไว้ตีการ์ดก็จริงอ่ะแต่ไม่รับ skill ตีการ์ดเลยอ่ะ เอาล่ะครับผม ถึงตาของดุกมอนเอ็กกันแล้วเดี๋ยวผมขอรีไปตอนเปิดการ์ดก่อนนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราก็ทำการเปิดครบ สิบใบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดู skill กันเลยนะฮะ ชึบ เอ้ยผิด skill ขอโทษว่าอันนี้ อ่าฮะก็ ข้อแรกครับ มาละ skill รีนานพอสมควร แล้วก็ไม่ได้ต่อมันไม่ค่อยได้ต่อเนื่องขนาดนั้นแต่มันแรงนะมันแรงอยู่ แต่ <coughs> มันไม่ค่อยได้ต่อเนื่องอะไรขนาดนั้น โอเคตีท่าไวรัสขึ้นหน่อยนะ แดกกล้วยเยอะ ไหนก็ดีเจอกันสี่พันโอเคกล้วยดีกว่า อ่าเร่ง speed แป๊บ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ สำหรับลูกมอน X นะครับผมการโจมตีหมู่ของเขาจะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรง ครับโดนแค่เส้นตรงครับ เราหันไปทางไหนมันก็จะตรงไปทางนั้นเลย เดี๋ยวผมมีแถม เดี๋ยวผมมีแถมให้ นะเก็บของก่อน เอาละเดี๋ยวตัดไปตอนตัวแถมครับเอาละครับผมถึงช่วงตัวแถมของเราแล้วนะครับผมนี่ก็คือโอเมกามอน X ครับผม ตัวนี้คุ้ม ถึงจะระเบิดไม่ได้ต่อเนื่องแต่คุ้มมาก เอาล่ะ ลากแบบ ไม่ต้องลากกันนะจริงๆอ่ะ เนี่ยยืนแค่แถวเนี้ยแล้วก็ skill สามซะ ตัวรอดชีวิตด้วย
Oh no!
มึงรอดมาได้ไงเนี่ย อ๋อลืม รอดชีวิต ตัวแถมครับตัวแถม ตัวแถมครับจบแล้ว จบแล้วครับผม <coughs> ก็ คลิปนี้ผมเอามาเป็นตัวเลือกนะครับผมให้ว่าแบบ ตัวไหนดีกว่ากันหรือก็แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจเลยผมแค่มาเป็นแนวทางมาเป็น ตัวเลือกให้ทุกคนได้เลือกกันหน่อยว่าเออตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นดีกว่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมาเป็นแนวทางเฉยๆนะ บอกไว้ก่อนนะมาเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ไปตัดสินใจกันเองนะครับผม ส่วนตัวนะครับก็ มันก็ดีอ่ะดีดีทั้งคู่แหละ ดีทั้งคู่ลุยลุยได้ทั้งคู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็ชนิดมันก็ต่างกันแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือไวรัสอย่างเงี้ย มันเป็นธาตุที่จำเป็นต่อเกมนี้สุดๆอยู่แล้วอ่ะก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆแบบสั้นๆจริงๆนะฮะจริงๆนะครับสั้นๆจริง อ่าละครับผมอ่าสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะมีคลิปอะไรแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย